โรงพยาบาลขอนแก่นเป็นโรงพยาบาลศูนย์ขนาดใหญ่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีผู้ป่วยเข้ามารับการรักษาที่แผนกผู้ป่วยนอกกว่า สองพัน รายต่อวัน โดยมีอัตราของผู้ป่วยที่สูงอายุเพิ่มขึ้นทุกปี ซึ่งสอดคล้องกับจำนวนประชากรผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้นของประเทศตามลำดับ เพื่อเป็นการตอบสนองต่อนโยบายของรัฐบาลตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุข พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เรื่องการบริการทางการแพทย์และการสาธารณสุขที่จัดไว้ โดยให้ความสะดวกและรวดเร็วแก่ผู้สูงอายุเป็นกรณีพิเศษ โรงพยาบาลขอนแก่นจึงได้เริ่มจัดให้บริการสำหรับผู้สูงอายุขึ้น โดยเป็นการทำงานผสมผสานร่วมกันระหว่างทีมบุคลากรสหสาขาวิชาชีพภายในโรงพยาบาล และมีการเชื่อมขยายเครือข่ายออกไปสู่ชุมชน โดยความร่วมมือจากศูนย์สุขภาพชุมชน จัดตั้งคลินิกผู้สูงอายุที่แผนกตรวจโรคผู้ป่วยนอก เพื่อให้บริการแก่ผู้สูงอายุ โดยมีแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวให้บริการตรวจรักษาแบบองค์รวม และผู้ป่วยยังได้รับการดูแลจากผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆ ดังนี้ ให้คำแนะนำเรื่องการออกกำลังกายที่ถูกวิธีและเหมาะสมกับวัย จากนักกายภาพบำบัด นักกิจกรรมบำบัด ให้ความรู้เรื่องอาหารต้านโรคจากนักโภชนาการ การตรวจคัดกรองโรคซึมเศร้าและวิธีการดูแลสุขภาพจิตจากพยาบาลจิตเวช นอกจากนี้โรงพยาบาลขอนแก่นยังได้มีการพัฒนาปรับปรุงสิ่งแวดล้อม เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นราวจับตามบันไดและทางเดิน หรือห้องน้ำสำหรับผู้สูงอายุ กรอนประตู แบบมีก้านเพื่อให้จับถนัดมือ ในหอผู้ป่วยในมีการติดตั้งกริ่งสัญญาณ มีราวกั้นเตียง มีมุมสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุและญาติ ให้สามารถมานั่งพักผ่อนและหาความรู้ด้วยตนเองได้ ผู้สูงอายุที่ต้องมานอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาล ยังได้รับความรู้เกี่ยวกับสิทธิต่างๆของผู้สูงอายุ โดยนักสังคมสงเคราะห์จะไปให้ความรู้และให้ความช่วยเหลือ ในกรณีที่ผู้ป่วยไม่มีญาติมาดูแล สำหรับผู้ที่เจ็บป่วยเรื้อรังเช่น อัมพาต จะได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพโดยนักกายภาพบำบัด รวมทั้งจะมีการสอนญาติผู้ป่วยในการดูแล เพื่อเป็นการเตรียมผู้ป่วยก่อนออกจากโรงพยาบาลอีกด้วย ผู้ป่วยที่ต้องได้รับการดูแลต่อเนื่องที่บ้าน พยาบาลจากศูนย์ดูแลต่อเนื่อง จะร่วมกับเจ้าหน้าที่ศูนย์สุขภาพชุมชน ให้การดูแลโดยออกไปเยี่ยมผู้ป่วยที่บ้านเป็นระยะ เนื่องจากในปัจจุบันมีผู้ป่วยสูงอายุที่อยู่ในภาวะพึ่งพาสูงขึ้น เกินกำลังของเจ้าหน้าที่ที่จะดูแลได้ทั่วถึง โรงพยาบาลขอนแก่นจึงได้สนับสนุนให้มีการพัฒนาอาสาสมัครดูแลผู้สูงอายุที่บ้านขึ้น โดยความร่วมมือจากศูนย์แพทย์ชาตะพดุง และชุมชนบะขาม ปัจจุบันอาสาสมัครเหล่านี้ให้การดูแลผู้ป่วยสูงอายุอย่างแข็งขัน และเป็นที่พึงพอใจของทุกฝ่าย โรงพยาบาลขอนแก่นจึงได้ขยายโครงการเหล่านี้ออกไปให้เพิ่มมากขึ้นตามลำดับ ในอนาคต โรงพยาบาลขอนแก่นต้องพัฒนาตนเองเป็นหน่วยงานแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีการจัดบริการผู้สูงอายุกับเครือข่าย โดยมีเป้าหมายให้ผู้สูงอายุและครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดี พึ่งตนเองได้ นำไปสู่สังคมอยู่ดีมีสุขต่อไป